สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมารบทบทวนวิธีการหารากที่สองกันนะคะ จำได้ไหมคะที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยหารากที่สองไปกี่แบบ อ่ะแบบที่หนึ่งนะคะเป็นการแยกตัวประกอบ นะคะ แบบที่สองเราใช้การประมาณ นะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะใช้ตารางแสดงรากที่สอง ซึ่งตารางแสดงรากที่สองเนี่ยมันจะอยู่ในหน้า สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด นะคะ ตารางแสดงรากที่สอง แล้วก็วิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่สี่ เออที่สี่เนี่ยคือใช้การตั้งหาร จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการใช้เครื่องคิดเลขนะคะอ่ะเดี๋ยวเราอันนี้ผ่านแล้วนะคะ แยกตัวประกอบแล้วประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวันนี้วันนี้เราจะมาเรียนสองแบบ นะคะ แบบตารางกับการตั้งหารกันนะคะอ่ะไหนลองมาดูสิลูก ตารางแสดงรากที่สองเนี่ยอยู่ที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ตารางนี้นอกจากแสดงรากที่สองแล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนดู อ่ะ มันจะมีช่อง n n กำลังสอง n กำลังสาม รากที่สองของ n แล้วก็รากที่สามของ n ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นเศษหนึ่งส่วน n นะคะ แค่นี้ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่ง n จะมีตั้งแต่หนึ่งไหลยาวลงมาเรื่อยๆนะคะ ไหลยาวลงมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเปิดหน้าถัดไป นะคะ หนูเปิดหน้าถัดไปก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบเก้า จนถึงตัวที่หนึ่งร้อย นะคะ ตัวที่หนึ่งร้อย หนูอยากจะรู้ว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้เท่าไหร่ ก็สามารถมาเปิดในตารางนี้ดูได้ด้วย นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่านักเรียนพอจะหาค่าเจอไหมนะคะ ตอบได้ไหมนะคะอ่ะลองดู จงหารากที่สองของห้าสิบหก จงหารากที่สองของห้าสิบหก อ่ะหนูลองตอบกันเองก่อนนะคะ ลองตอบกันเองก่อน แล้วลองเปิดหาดูก่อนแล้วลองตอบแล้วดูสิคะว่าตรงกับคุณครูไหม รากที่สองของห้าสิบหกหนูก็ไปดู n เป็นห้าสิบหก นะคะ n เป็นห้าสิบหกอยู่ตรงไหน n เป็นห้าสิบหกอยู่ตรงนี้นะคะแล้วรากที่สองอยู่ช่องไหน รากที่สองอยู่ช่องนี้ นะคะดังนั้นหนูก็ต้องตอบคุณครูว่า รากที่สองของห้าสิบหกเราก็ตอบว่าอะไรคะ เจ็ดจุด เจ็ดจุดสี่แปดสาม พอไหม ไม่พอเพราะมีคำว่ารากที่สองต้องตอบกี่ค่าสองค่าค่ะและลบ เจ็ดจุดสี่แปดสาม นะคะ อ่ะ หากำลังสองของ สามจุดหนึ่งหกสอง กำลังสองของ สามจุดหนึ่งหกสอง อ่ะลองดูว่าเราจะดูช่องไหน นะคะหนูลองดูช่องไหน หนูก็ต้องดูช่องที่ ช่องที่เท่าไหร่ลูก หนูต้องดูช่องที่ square root n เป็น สามจุดหกหนึ่งสอง นี่ ถูกไหม พอมันจับยกกำลังสองมันเลยตอบเลขอะไร ตอบเลขสิบ นะคะ จับยกกำลังสองเลยตอบเลขสิบอ่ะ ข้อที่สาม หาค่าของตัวนี้กัน หาค่าของตัวนี้กัน รากที่สองของสี่แปดสี่ รากที่สองของสี่แปดสี่ เราดูช่องไหน เราดูช่องไหนลูก แล้วเนี่ยก็ต้องดูช่องนี้ สี่แปดสี่ พอมันเหลือ n เดียวก็ต้องตอบเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง นะคะ ถอดรูทออกมาก็เหลือ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปอันนี้ไม่ยากหรอก หกสิบสาม ยกกำลังสอง หกสิบสาม ยกกำลังสอง ก็ไปดูช่องไหน ดูช่องที่ หกสิบสาม ตรงนี้แล้วยกกำลังสองก็ดูช่องนี้เลย นะคะ สามเก้าหกเก้า อ่ะ เติมคำตอบไป สามเก้าหกเก้า ค่ะ สามเก้าหกเก้า นะคะ อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า หกจุดหกสามสาม ยกกำลังสอง หกจุดหกสามสาม ยกกำลังสอง หนูก็ไปดูช่องที่ square root n เป็นตัวนี้ นะคะ square root n เป็นตรงนี้ หกจุดหกหก หกจุดหก อ่า คำตอบอยู่นี่ นะคะ มีนักเรียนบางคนเก่งค่ะ ตอบได้แล้วนะคะ เราต้องตอบว่าอะไร สี่สิบสี่ ใครยังงงอยู่นะคะ กลับไปลองหาทบทวนเอง นะคะ กลับไปลองทบทวนเองดูนะคะ จากตาราง อ่า ข้อ เก้าสิบแปด ยกกำลังสอง โอ้ อันนี้มาไม่ ไม่ยากค่ะ หนูก็ไปดูช่อง เก้าสิบแปด นะคะ อ่ะ เก้าสิบแปด อยู่นี่ ยกกำลังสองก็ตอบตัวนี้ นะคะ เก้าหกศูนย์สี่ ค่ะ เก้าหกศูนย์สี่ เก้าหกศูนย์สี่ และตัวสุดท้าย ติดลบรากที่สองของห้าสิบหก ติดลบรากที่สองของห้าสิบหก หนูก็ไปดูว่ารากที่สองของห้าสิบหก คืออะไร <laughs> ก็คือตัวเดิมเลย ตัวนี้เนาะ อ่า เจ็ดจุดสี่แปดสาม แต่คำตอบต้องทำไมด้วย คำตอบต้องทำไมด้วย ติดลบค่ะ เจ็ดจุดสี่แปดสาม เป็นไงคะ ไม่ได้ยากใช่ไหมคะ สำหรับการหารากที่สองโดยการเปิดตารางนะคะ มันทำเรื่อยๆค่ะ ฝึกทำฝึกดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองตั้งหารกัน เราลองตั้งหารกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน สักสองข้อนะคะ คุณครูสอน เอ่อ หนึ่งตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้หนูลองกลับไปทำเองดูนะคะ อ่ะ วิธีการหารากที่สองโดยการตั้งหาร เราจะทำอย่างนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง เราจะแบ่งจำนวนที่ต้องการหารากที่สองออกเป็นชุด ชุดละสองตัว โดยตัวเลขหน้าจุดจะแบ่งจากขวามาซ้าย และตัวเลขหลังจุดจะแบ่งจากซ้ายไปขวา เช่น เช่น นักเรียนมีตัวนี้ นะคะ เช่น จงหารากที่สองของ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด หก สี่ วิธีการแบ่งเราแบ่งอย่างนี้ค่ะ นี่คือจุดทศนิยม อ่า ตำแหน่งนี้คือจุดทศนิยมใช่ไหมคะ เราจะแบ่ง ออกจากจุดทศนิยมไปสำหรับจำนวนเต็ม นะคะอ่ะแล้วก็สำหรับทศนิยมก็คือเป็นหลักแล้วก็แบ่งออกไปทางนี้ นะคะ เอแบ่งแล้วเพื่ออะไรลูกแบ่งแล้วเพื่ออะไรอ่ะถ้ามันยังมีไม่ครบเราก็เติมศูนย์ไปได้เรื่อยๆนะคะเติมศูนย์ไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเราเรามาดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างตัวนี้อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จแล้วอธิบายไม่ค่อยมันเดี๋ยวครูจะเขียนข้างๆ ให้ดูประกอบกันไปด้วยนะคะเขียนข้างๆประกอบกันไปด้วยดูคำตอบซิว่าได้เท่ากันไหมนะลูกนะ อ่ะจงหารากที่สองของ หนึ่งห้าหนึ่ง จุดสองเก้า หนึ่งห้าหนึ่งจุดสองเก้า ใช่ไหมคะ เอ่อวิธีการแบ่ง แบ่งยังไงนะคะลูก แบ่งจากอันนี้ออกไปค่ะจุดทศนิยมไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้นะคะ ก็คือขั้นเอ่อลูกน้ำขั้นเอาไว้ ขั้นเอาไว้ โอเคขั้นเอาไว้นะ ตรงนี้คือหนึ่ง ถ้ามันมีอีกสมมุติว่ามันจะมีเอ่ออย่างนี้ ออกไปหนูก็ใส่ลูกน้ำออกไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะอ่าถ้าหลังทศนิยมมีอีก เช่น มีสี่ หก สามหนูก็แบ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ อ่า งงไหมอีกทีหนึ่งนะ เราจะแบ่งตัวที่เราจะต้องการหา นะคะจากทศนิยมออกไป ออกไป ดังนั้นตรงนี้คุณครูแบ่งตรงนี้ไว้อันนี้ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องยี่สิบเก้าไม่ต้องแต่ถ้าเราต้องการจะหาอีกหลายตำแหน่งเราก็เติมศูนย์ ศูนย์ได้เลย นะคะคล้ายๆกับหารยาว วิธีการตั้งหาร วิธีการตั้งหารอย่างนี้เลยนะคะอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง หาตัวคูณกันสองตัวได้ไม่เกินหนึ่ง หาตัวคูณกันสองตัวได้ไม่เกินหนึ่งหรือได้หนึ่งก็ได้ค่ะ คูณกันสองตัวได้ไม่เกินหนึ่งก็คือเลขอะไรลูก เลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง ใส่อย่างนี้นะคะแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งใส่ตรงนี้ นะลูกนะหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งใส่ตรงนี้ด้วยค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หลังจากนั้นก็เอามา เวลาเวลาเราตั้งหารเนี่ยเราก็ต้องเอามันเอาตัวเลขมาทำอะไรคะลูกเอามาลบกันนะคะมันต้องหมด อ่ะได้ศูนย์คราวนี้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นการตั้งหารยาวเราจะเชิญเราจะชักห้าลงมานะคะแต่ถ้าเป็นรากที่สองตรงนี้เราจะลงมาทีละสองตำแหน่งเลย นะคะเอ่อทีละสองตำแหน่งห้าสิบเอ็ด อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วหนูก็ตั้งหารยาวต่อ อ่ะตั้งหารยาวต่อปั๊บนะคะแต่ ดูดีๆต่อไปให้เราเอาคำตอบที่ได้คูณกับเลขสอง คำตอบที่ได้คูณกับเลขสอง ได้เท่าไหร่ใส่ตรงนี้ คำตอบที่ได้คูณกับเลขสองได้เท่าไหร่เราจะใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ตรงนี้ หนึ่งคูณสองได้อะไรลูก ได้สอง หนึ่งคูณสองได้สองนะคะต่อไป ยี่สิบอะไร เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้ค้างไว้ ยี่สิบอะไรคูณกับอะไรแล้วได้ไม่เกินห้าสิบเอ็ด ยี่สิบอะไรคูณกับอะไรได้ไม่เกินห้าสิบเอ็ดเช่น เช่น นักเรียนเลือกยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งตอบเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนเลือกยี่สิบสองคูณกับสอง เข้าใจคำว่าอะไรกับอะไรไหม อ่ะนี่คือยี่สิบสองคูณกับสองได้เท่าไหร่ ยี่สิบสองคูณกับสองได้สี่สิบสี่ อ่ะยังไม่ถึงห้าสิบเอ็ดแต่น่าจะใช่ลองดู ยี่สิบสามคูณกับสาม ได้หกสิบเก้าเกินไหมคะเกินห้าสิบเอ็ดไหมเกินถ้าเกินห้าสิบเอ็ดเราเอาแค่เลขอะไรพอ เราเอาแค่เลขสองนักเรียนใส่สองข้างบนแล้วก็ใส่สองข้างล่างแบบนี้ นะคะ ยี่สิบสองคูณสองได้เท่าไหร่ อ่ายี่สิบสองคูณสองได้เท่าไหร่ลูกได้สี่สิบสี่นักเรียนก็ใส่สี่สิบสี่ตรงนี้ ยี่สิบสองคูณสองได้สี่สิบสี่ นะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาลบกัน เอามาลบกัน ลบกันเหลือเจ็ด ลบกันเหลือเจ็ด นะคะแล้วก็เชิญสองเก้าลงมาพร้อมๆกัน นะคะทีละสองตัวพันจุดใส่จุด พันจุดใส่จุด นะคะอ่ะต่อไปหารต่อ หารต่อ เอ่อแล้วก็จะทำวนลูป หนูก็จะต้องทำวนลูป นะคะอ่าวนลูปไปก็คือ คำตอบที่ได้ เอาเอาคำตอบที่ได้เนี่ยนะคะคูณกับเลขสอง คำตอบที่ได้คูณกับเลขสอง มันคือเท่าไหร่ลูกสิบสองคูณสองตอบ ยี่สิบสี่อ่าสิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่นะคะใส่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อะไรคูณอะไร แล้วได้ไม่เกินหรือเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะคะยี่สิบสี่อะไรคูณอะไรแล้วได้ไม่เกินเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า อันนี้คูณสองก่อนนะ พอดีเป๊ะเลยไหม พอดีเป๊ะเลยพอดียังไงลูก หนูเลือกยี่สิบสี่ สามคูณกับสามไง ยี่สิบสี่ สามคูณกับสามมันได้เท่าไหร่พอดี เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าหนูก็ใส่เลขอะไรบ้าง เลขสามข้างบนแล้วก็เลขสามข้างล่างแล้วคำตอบที่ได้คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า อย่างนี้พอดีมันลงตัว อ่ะมันลงตัวเป๊ะ นะคะก็ตอบแต่ถ้ามันยังไม่ลงตัวอีกยังไม่ลงตัวอีกหนูก็ทำต่อไปเรื่อยๆ นะคะมีอะไรก็แล้วแต่เชิญชักศูนย์ลงมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ นะคะพอได้ไหม อ่ะในตัวอย่างคุณครูก็จะเขียนที่มาอยู่อยู่พอประมาณอยู่นะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนมายังไงแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตอบรากที่สองต้องตอบกี่ราก สองรากค่ะมีรากบวกแล้วก็รากลบ นะคะรากบวกแล้วก็รากลบ โอเค อ่าเดี๋ยวจะให้ลองทำแบบฝึกหัดสองข้อนะคะให้นักเรียนทำลงสมุด นะคะให้ทำลงสมุด อ่า นักเรียนก็เขียนครั้งที่ต่อไปเลยนะคะ เพราะแต่ละห้องอาจจะครั้งที่ไม่เท่ากันนะคะ อนุญาตให้นักเรียนลองใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยทำนายอนาคตคำตอบ แต่ครูขอวิธีตั้งหาร ขอให้แสดงวิธีทำโดยการตั้งหารนะคะ สองข้อนี้นะคะะมีลงตัวหนึ่งข้อ อีกข้อหนึ่งไม่ลงตัว ข้อที่ไม่ลงตัวนะคะ อย่างข้อนี้ไม่ลงตัว ให้หนูตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นถ้าโจทย์ต้องการทศนิยมสองตำแหน่ง หนูต้องหาให้ดูกี่ตำแหน่ง ต้องหาให้ดูกี่ตำแหน่ง ต้องหาให้ดูสามตำแหน่งนะคะ เพื่อที่จะดูแนวโน้มว่าตำแหน่งที่สองควรจะคงที่หรือว่าปัดขึ้นนะคะ ควรจะคงที่หรือว่าปัดขึ้น อ่า คราวนี้คุณครูมีแบบรูปให้หนูดูหนึ่งข้อ หนูจงหาค่ารากที่สองของตัวนี้ให้หน่อย อ่า จงหารากที่สองของตัวนี้ให้หน่อย อยากให้ทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเฉลยกัน อันนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ อันนี้หนูตอบได้เลยนะคะ ตอบไปในนี้ได้เลยค่ะ ดูเลขมันเป็นพาลินโดรมนะ รู้จักพาลินโดรมไหมลูก พาลินโดรมคืออย่างเงี้ยค่ะ ตัวเลขที่ซ้ายขวาแล้วมีตรงกลางอ่ะ เช่น สาม สอง สาม อย่างเงี้ยเรียกว่าพาลินโดรมนะคะ หรือว่า หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง เนี่ยมีตรงกลาง เรียกว่าพาลินโดรม อืม เลขพาลินโดรม อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็เป็นพาลินโดรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็มีเลขแปดอยู่ตรงกลางนะคะ อ่ะ นั่นลองเดาดูนะคะ ทำมาสักสองสามตัว แล้วก็จะรู้ว่ามันคืออะไร โอเค อย่าลืมทำการบ้านนะลูก คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ